พรานเดช EP 2 ตอน ปฐมบทของจอมพราน นายเดชหรือที่ชาวบ้านรู้จักในนาม พรานเดช เป็นชายฉกรรจ์ร่างสมส่วน ผิวกายนอกร่มผ้า ถูกแสงแดดแผดกล้าในป่าใหญ่อบบ่มตนกลายเป็นสีทองแดงมันเลื่อมราวรูปสลักนักรบโบราณ ใบหน้าทรงเหลี่ยมมีคิ้วเข้มหนา เป็นปื้นดำสนิทผ้าเฉียงเหนือหน่วยตาคมดุจเหยี่ยว ในระเนตรสีสนิม เป็นประกายคมกล้า หากไม่ใช่คนในหมู่บ้านบังเอิญได้พบพรานหนุ่มคนนี้เป็นคราวแรก คงหลงเข้าใจว่า พรานผิวเข้มหน้าคมเป็นโหนกสัน คงเป็นคนดุร้ายโหดเหี้ยม ทว่าหากเป็นคนในหมู่บ้านที่คุ้นหน้าค่าตากันมานาน ย่อมทราบอุปนิสัยใจคอของพรานประจำหมู่บ้านคนนี้ สันจมูกโด่งหากไม่งองุ้มเป็นปากเหยี่ยว รับกับริมฝีปากหนาได้รูปทรงให้ใบหน้าของพรานหนุ่มแลเด็ดขาดคล้ายจะเป็นคนมุทะลุดุดัน หากคนใกล้ชิดอย่างพรานดำก็ทราบดี พรานรุ่นพี่คนนี้นอกจากไม่หุนหันพลันแล่น ยังใจเย็นเป็นน้ำ ต่อให้เสือโคร่งย่องเข้ามาป้วนเปี้ยนอยู่ปลายเท้า ขณะนอนค้างอ้างแรมกลางป่า หรือจะเดินดุมๆ ลัดเข้าสู่กลางโขลงช้างป่าที่กำลังหลับพับหู เป็นเงาทะมึนกลมกลืนไปกับไผ่ผาพงหนาม พรานดำก็ไม่เคยเห็นพรานรุ่นพี่คนนี้จะสะดุ้งสะเทือน เป็นเขาเสียอีกที่ตกอกตกใจจนขาแข้งแทบจะไร้เรี่ยวแรง จนก้าวเท้าแทบไม่ออก ลำบากต้องให้ลูกพี่พรานทั้งผลักทั้งลาก มุดลอดท้องช้างออกมา ผ่านประสบการณ์เดินไพรครานั้น พรานดำก็ร้องหาพ่อหาแม่ไปตลอดการเดินทางระทึกขวัญสั่นประสาท ชาวบ้านในชุมชนกลางป่าลึก ต่างชินหูชินตากับนายพรานหนุ่มผู้ปลูกเรือนเดี่ยวอาศัยเกือบจะท้ายหมู่บ้านมาร่วม 20 กว่าปีแล้ว คนรุ่นปัจจุบันต่างทราบถึงความเก่งกาจมากความสามารถเหนือชาวบ้านทั่วไปในแถบนี้ คนรุ่นอาวุโสรู้มากหน่อย หากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านต่างก็ทราบเพียงว่า ผู้นำพานายพรานหนุ่มเข้ามาในหมู่บ้านคือ ครูบาสิงห์ เจ้าอาวาสและพระรูปเดียวประจำอยู่ในหมู่บ้านกลางป่าใหญ่ ในความทรงจำเลือนรางของผู้อาวุโสหลายท่าน คลับคล้ายคลับคลาว่า กลางพรรษาปีนั้น ครูบาสิงห์ก็กลับมาจากธุดงคึ เช่นคราวที่ผ่านมา เมื่อยามแล้งครูบาผู้เฒ่า จะจาริกแสวงบุญเข้าสู่ป่าลึกหลังทิวเขาทมิฬมองจากหมู่บ้านเห็นเป็นเงาลิบๆแต่ที่ต่างไปจากปีที่ผันฐานมา คือในปีนั้นคล้ายจะมีเด็กชายร่างผอมกระรองตัวเหลืองซีดราวเด็กขาดสารอาหาร ห้อยท้ายตามครูบาผู้เฒ่ามาต้อยๆไม่ยอมห่าง หมอสมุนไพรอาวุโสสมัยนั้นต่างส่ายหน้าไปตามๆกันว่า มีชีวิตอยู่ไม่เกิน3 วัน 7 วันแน่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป3 วันก็แล้ว 7 วันก็แล้ว 1 เดือนก็แล้ว เด็กชายก็ยังไม่มีวี่แววจะสิ้นลม ผ่านไปอีกครึ่งปี กระทั่งผ่านไป2-3 ปี เด็กชายผอมกระหร่องใบหน้าเนื้อตัวเหลืองซีดราวทองทา พลันค่อยๆกลายเป็นเด็กผู้ชายผิวคล้ำสีน้ำตาลไหม กว่าชาวด้านจะรู้ตัว ก็เริ่มชินตากับการที่เด็กชายเดชคอยเดินตามหลังครูบาสิงห์ต้อยๆ คราวครูบาผู้เฒ่าออกบิณฑบาต
ถึงฤดูไม้เบญจพรรณสลัดกิ่งใบจนไกวโกนตามสายลม ครูบาชราในจีวรสีย้อมฝาด ก็จะออกเดินนำเด็กชายหายเข้าไปในป่าลึก ครั้งแรกๆ ชาวบ้านต่างร้องฮือฮาและวิพากษ์วิจารณ์เส่งแซ่ ผู้คนกว่าค่อนปักใจไปแล้วว่า ต่อให้ครูบาสิงห์มีวิชาเก่งกล้าสามารถปานใด แต่จะอย่างไร ท่านก็เป็นเพียงพระที่มีสังขารแท้จริง ล่วงเลยกว่า 60 พรรษา แม้ร่างกายจะแข็งแรงกว่าคนในวัยเดียวกันเพียงใด แต่จะปกป้องคุ้มภัยเด็กน้อยคนหนึ่งจากแดนดงเถื่อนได้อย่างไร ขณะอยู่ในหมู่บ้าน ท่านไม่เคยแสดงอภินิหาร หรืออวดอุตริใด ๆ ให้ชาวบ้านได้เห็นมาก่อน ต่างจากสาวกศาสดาของหมู่บ้านอื่น หรือพระในเมืองใหญ่ ๆ ชาวบ้านที่เข้าไปค้าขายนานทีปีหนบอกเล่าต่อๆกันมาว่า นักบวชเหล่านั้นทั้งรับบอกเลข ใบหวย ปลุกเสกเครื่องราง ทำนายโชคชะตา ที่ว่ามาเหล่านั้นครูบาสิงห์ไม่เคยปฏิบัติให้ชาวบ้านเห็นมาก่อน ชาวบ้านต้องฮือฮาอีกครั้ง ถึงฤดูท้องทุ่งมีทิวข้าวตั้งท้องเขียวขจีสุดสายตา คนสองคนในเสื้อผ้าสีย้อมฝาดคล้ายๆกัน พลันโผล่ออกจากป่า เมื่อเดินดุ่มผ่านสันคันนาเข้ามาใกล้ จึงเห็นได้ว่าเป็นหนึ่งพระผู้ชรา และหนึ่งเด็กชายผู้คล้ายจะเป็นเงาตามตัวครูบาเฒ่า เมื่อเด็กชายเดชเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มรุ่นกระทง ผ่านช่วงออกพรรษาไม่นานนัก ลมหนาวก็หวีดหวิวลงจากดอยทะมึนมาลูบไล้ทั่วหมู่บ้าน จนทุ่งนาเคยเขียวสดเปลี่ยนเป็นเหลืองซีดแห้งโกรน ต้นไม้ใหญ่น้อยสลัดใบเก่าจนยืนเปล่าเปลือยกลางสายลมเสียดกระดูก เรื่องร้ายพลันมาเยือนชุมชนกลางป่าลึก เมื่อครูบาสิงห์ศูนย์กลางผู้ยึดเหนี่ยวจิตใจเพียงคนเดียวของชุมชนกลางภัยเถื่อน ได้ล้มป่วย ไม่กี่วันพระผู้ทรงจริยะก็จากไปอย่างสงบท่ามกลางชาวบ้านห้อมล้อม เมื่อครูบาสิงห์ถึงแก่มรณกรรม ชาวบ้านเกิดวิตกพรั่นพรึงกันอย่างบอกไม่ถูก แม้ไม่มีใครพูดคำใด แต่เพียงมองหน้า สบตา ต่างก็ถ่ายทอดความประหวั่นพรั่นพรึงในใจไปทั่ว ผู้ใหญ่บ้านชราพยายามปลุกปลอบให้มวลชนไม่ระส่ำระสายมากกว่านี้ ในขณะเดียวกัน คนหนุ่มในหมู่บ้านก็เดินทางออกไปนิมนต์พระรูปอื่นๆในหมู่บ้านข้างเคียงมาจำพรรษา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ชาวป่ากลางเถื่อนลึก แม้พระส่วนใหญ่กล่าวคำปฏิเสธ หากก็มีพระอีกจำนวนไม่น้อยตอบรับมาจำพรรษาในวัดเล็กๆกลางป่าแห่งนี้ ชาวบ้านต่างคลายใจไปตามๆกัน
เพียงไม่นาน พระหนุ่มผู้มีวิชาแก่กล้าก็เดินทางเข้ามาถึง แต่พระหนุ่มหาได้นำเพียงความอุ่นใจมาให้ชาวบ้านป่า ยังมีสารพัดเครื่องอาคมของขลังที่ติดย่ามมา ยิ่งพระผู้มีวิชาแสดงให้ชาวบ้านเห็นเต็มสองตาว่า ท่านทั้งเสกใบไม้เป็นต่อแตน ปลุกเสกลงเลขยันจนเนื้อตัวคงกระพันชาตรี ไม่มีศาสตราวุธใดจะล่วงล้ำไปทำร้าย ตลอดทั้งยังรับทำเสน่ห์ยาแฝด ฝังรูปรอยให้หนุ่มสาวสมปรารถนา หลวงพี่ยิ่งได้รับความนิยมยกย่องจากชาวบ้านกว่าค่อน ในขณะที่ผู้เฒ่าคนแก่ในบ้านเริ่มขมวดคิ้วนิ่วหน้า ขนจำนวนมากกว่ากลับเชื่อมั่นศรัทธาในหลวงพี่ผู้เรืองไสยเวทชนิดยกย่องเชิดชู ไม่ว่ามีข้าวของเงินทองเท่าไหร่ ชาวบ้านกลางดงดอนก็ขนขวายมาถวายประเคนให้หลวงพี่ทั้งหมด กล่าวถึงจำเนียน แม่สาวน้อยบ้านป่าหน้าชะแล่ม สาวน้อยบ้านป่าคนนี้เติบโตจนสาวสะพรั่ง คล้ายดอกเอื้องช่องามกลางผืนป่าใหญ่ ความสวยสดงดงามและกลิ่นหอมหวานของดอกไม้กลางป่าลึก ดึงดูดฝูงพมรทั้งในและต่างหมู่บ้าน ให้คอยมาแวะเวียนเยี่ยมเยือนจนบ้านหลังใหญ่ของนายบ้านชาราหัวกระไดไม่เคยแห้งมาก่อน กิตติศัพท์ความสวยของจำเนียนกระจายออกไปยิ่งกว่าไฟลามทุ่ง แม้แต่หลวงพี่หนุ่มผู้มาจำดูในวัดเล็กกลางป่าใหญ่ ก็ร้อนรุ่มใคร่เห็นหน้าหลานสาวคนโตของผู้ใหญ่บ้านชรา คราแรกที่หลวงพี่บิณฑบาตผ่านหน้าเรือนหลังโต แล้วประสบพบผักสาวงามกลางดงเถื่อน ก็มีอันตะลึงจังงางไปจังใหญ่ ต้องสวดสัพพีก็สวดผิดผิดถูกถูก สวดไปสวดมาก็ได้หน้าลืมหลัง จนสาวน้อยหน้าชะแล่มผู้มาใส่บาตรกับครอบครัวแย้มยิ้มหัวเราะ หลวงพี่ก็มีอันคล้ายจะวิญญาณหลุดลอย กลับถึงวัดก็ปิดกุฏิไม่พูดไม่จา ตลอด3 วัน 3 คืน ใครจะมาร้องเรียกหลวงพี่ก็ไม่คิดจะโผล่หน้ามาต้อนรับ ไม่ว่าเบื้องนอกจะเล่าลือนินทาไปว่าอย่างไร หากในกุฏิหลังใหญ่มากล้นด้วยเครื่องรางของขลังทั่วโต๊ะหมู่บูชา เทียนเล่มใหญ่ปักเหนือขันน้ำมนต์ส่องแสงสว่าง หลวงพี่หน้าเสียม ค้างแหลม ตาหยีเล็กกึ่งหลับกึ่งลืม ปากขมุบขมิบรัวเร็ว ขณะสองมือขมักเขม้นกับตุ๊กตาขี้ผึ้งในอุ้งมือ
รักกู หลงกู รักกู หลงกู รักแต่กู หลงแต่กู จบบทบริกรรม ดวงตาครึ่งปิดครึ่งเปิดมาตลอด3 วันเบิกโพลง ในตาทรงจิตรานุภาพจ้องเขม็งยังตุ๊กตาขี้ผึ้งพร้อมคำภาวนางึมงำ ที่สุดก็เป่าเพียงยังตุ๊กตาในอุ้งมือ ยกขึ้นจดเหนือหน้าผากแล้ว หลวงพี่ก็แหนหน้าหัวเราะเสียงดังสนั่นฮ่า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 
แม้หมู่บ้านอยู่ในช่วงปลายหนาว ทว่าอากาศโดยทั่วไปก็ค่อนไปทางอบอุ่นมากแล้ว หากกลางดึกค่ำคืนนี้ สายลมเย็นยะเยือก กลับพัดกรูเกลียว ลอดร่องกระดานเข้าสู่บ้านน้อยใหญ่ของชาวบ้านกลางพนาเถื่อน สรรพสำเนียงเซ็งแซ่ เคยระงมร้องล้อมรอบหมู่บ้าน พลันเงียบสงัดอย่างไม่ได้นัดหมาย สัตว์เลี้ยงในคอกเล้า ต่างขยับตัวกึกกัก ราวสำเนียดได้ถึงความไม่ชอบมาพากล ครั้นสายลมเย็นเสียดกระดูกละลอกนั้น ช่วยพลิ้วมาถึงบ้านหลังใหญ่ของนายบ้านชรา กระแสลมเย็นราวพัดผ่านโลกน้ำแข็ง ก็ชำแรกแทรกสอดเข้าสู่เรือนชาน เลาะเลี้ยวผ่านห้องนอนใหญ่ ผ่านหิ้งพระของขลังของนายบ้าน กลางแดนไพร ราวหวาดหวั่นต่อเขี้ยวขนหนังงาบนชั้นเหล่านั้น สายลมหวีดหวิว พัดผ่านฟากกระดาน ฟังคล้ายเสียงอสูรกายหวีดกรีดเสียงแหลมเล็ก กระแสพายพัดพลิ้วผ่านร่องประตูเข้ามาถึงฟูกใหญ่ ลูบต้องผิวกายหลางสาวคนสวยของนายบ้านชรา ราวอุ้งมือชื้นเย็นเปียกชุ่มของบางสิ่ง ที่คืบคลานขึ้นจากสายน้ำกลางลำห้วยเข้าจับต้อง จำเนียนผวาลุกขึ้นนั่ง สาวน้อยบ้านป่าเบิกตาโพลง ครั้นประสานสายตาเข้ากับดวงตาขาวซีดราวปลาตายในความมืด กรี๊ดกำลังจะสนุกเลยใช่ไหมครับ แล้วเจอกันในตอนต่อไปนะครับ อีอี